ต้นคริสต์มาสยังบ่เสร็จเลยจ้ะเพื่อนวันนี้ที่18เนาะค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาทำคลิปอีกเนาะ เพียงแต่ใส่หลอดไฟเอาไว้เฉยๆแต่ยังไม่ได้ใส่ ลูกบอลอะไรเครื่องประดับเลยเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าทำงานเนาะก็เลยไม่ได้ทำอะไร อันนี้ก็ของขวัญเล็กๆน้อยๆกระเซ็ง เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะใส่ลูกบอลใส่พวก เครื่องอันประดับอะค่ะลูกบอลกลมๆเลือกประดับต้นไม้นาคต้นคริสต์มาสเนาะจ้ะแล้วก็ มาห่อแพ็คของขวัญกันเนาะค่ะเนาะ <laughs> ปีนี้ก็นิดหน่อยจ้ะจัดนิดหน่อยค่ะบ่สวยเท่าไหร่เนาะค่ะเนาะเพื่อนๆมาทักทายแป๊บนึงค่ะบ้านช่องก็บ่ได้เก็บดอกค่ะรกกัน <laughs> บ้านเก่าจะเดี๋ยวจะทำผนัง ปีไหนดอกเราจะได้จัดได้ทำใหม่จ้ะเนาะ โอเคจ้าเพื่อนๆก็มาทักทายแป๊บนึงค่ะ ต้นคริสต์มาสปีนี้ปีพ.ศ. 20เนาะค่ะ ยังไม่เสร็จสับเลยจ้ะโอเคจ้าบ๊ายบายจ้ะ ก็มาถ่ายให้ดูแป๊บนึงจ้ะ สั้นๆเองคลิปสั้นๆเองเนาะค่ะเนาะ โอเคจ้า ปีนี้สวยนะต้นคริสต์มาสฉันคิดว่าสวยมากเลยแต่ยังไม่มีอันเครื่องประดับจ้ะเนาะ โอเคจ้าบ๊ายบายจ้าคลิปสั้นๆเองทักทายเด้อจ้าเด้อสวัสดีจ้า